สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูแนวทางกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐ รูปแบบนี้ครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้แนวทางผมว่าต้องมี เจ็ด แล้วก็กับ หก นะครับ ปรากฏว่า แนวทางของอาจารย์เข้า หก นะครับ เลขชุดของอาจารย์หลุดไปคุณผู้ชมเข้าตัวเด่นเนาะก็คือ หก นะครับหวยออก หกหนึ่งแปด เลขชุดก็เฉียดไปเนาะมี เจ็ดหนึ่ง ประมาณนี้คุณผู้ชมงวดเก่า งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบด้านบน อาจารย์บอกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ผมว่ามี เจ็ด นะครับ มี เจ็ด กับ สี่ ครับทุกท่าน เจ็ด กับ สี่ ถ้า เจ็ด มาอาจารย์ให้แนวทาง เจ็ดสาม นะครับ ถ้า สี่ มา หนึ่งสี่ ทุกท่าน เจ็ดสาม กับ หนึ่งสี่ เจ็ดสาม นี่ติดสองดาวเลยนะครับ ชอบก็นำไปพิจารณาดูนะครับ แนวทางของแอดประเสริฐ อีกหนึ่งรูปแบบครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเลขติดบน แนวทางของอาจารย์นาคิโนครับ เลขเด่นสี่ตัว สถิติเข้ามาเพียบเลยครับทุกท่าน บางงวดก็มาสามตัว บางงวดก็มาสองตัวนะครับ งวดที่ผ่านมามาสามตัวคุณผู้ชมครับ ของอาจารย์มีหนึ่ง หก แปดทุกท่านที่มานะครับ ครบบนเลย ถัดไปอีกงวดหนึ่งครับ สิบหก เมษายนของอาจารย์มาสองตัวครับ ของอาจารย์มีเจ็ดกับแปดที่มา ไล่เรียงดูได้นะครับ สถิติ งวดใหม่ครับ สูตรของอาจารย์ทำได้หนึ่ง สี่ หก เจ็ดครับทุกท่าน หนึ่ง สี่ หก เจ็ด สิบหก เมษายน หกห้า ใบเต็มครับทุกท่าน วันที่ชัดเจนเนาะ ตรงนี้เลขติดบนครับ ใครรอแนวทางของแอดนาคิโนมารับไปครับ ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลเลขติดล่าง สิบหก เมษายนเลขเด่นของอาจารย์ครับ ก็จะมี สอง สาม เจ็ด แปด สอง สาม เจ็ด แปด งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์หลุดนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้ครับเลขติดล่าง ต่อมาครับผมได้ทำการจับมัดรวมนะครับระหว่างแนวทางรอสอนอของอาจารย์คนโคราชครับเลขเด่นสามตัว มีสาม ห้า เก้าอีกหนึ่งแนวทางของ แอดนาคิโนนะครับก็จับเข้าคู่กันแล้วก็จะได้แนวทางสามกลุ่มนะครับ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด แนวทางคู่โต๊ดบนทุกท่านหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ครับ อีกชุดก็จะเป็นชุดนี้ครับแอดนาคิโนกับแนวทางของยอดเฮงครับยอดเฮง เลขเด่นของอาจารย์มีเก้า ศูนย์ สอง จับเข้าคู่กันแล้วได้สี่กลุ่มนะครับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง หก เก้า หก ศูนย์ หก สอง แล้วก็ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง หาอีกตัวมาใส่ครับทุกท่านดึงตัวเด่นตัดตัวดับดูนะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางชีวิตนี้ยังมีหวังอาจารย์จะมีเลขเด่นบนล่างไม้สามตัวสถิติสองงวดหลังสุดเข้าอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าศูนย์ครับลงล่างหวยออกหนึ่งศูนย์ ถัดไปอีกของอาจารย์เข้าหกนะครับเข้าหลักสิบบนประมาณนี้สองงวดหลังสุดงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือ สิบหกทับสี่ทับหกห้า เลขเด่นบนล่างของอาจารย์ที่ให้มาก็คือสี่ ห้า หกครับทุกท่านสี่ ห้า หก ใบเต็มครับคุณผู้ชมใบเต็ม ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของ by แอด เค สิบสาม ใครรอข้อมูลชุดนี้มารับไปนะครับมาแล้ว หลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยบนคุณผู้ชมงวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายมือ ขออนุญาตขยายเต็มเลยนะครับหลักสิบของอาจารย์ ไม่มีหนึ่งครับท่านหลุดไปนะครับหวยออกหนึ่งแปด แต่ว่าหลักหน่วยของอาจารย์เข้าแปดอยู่นะครับ ประมาณนี้งวดเก่า งวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวามือครับหลักสิบของอาจารย์ที่ให้มาก็มี แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ดนะครับ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด หลักหน่วยของอาจารย์ครับมีหนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อาจารย์ก็จับเข้าคู่มาให้เป็นแนวทางเบื้องต้นด้วยเนาะ มีแปด ห้า แปด เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่ง เจ็ดครับ มารับไปนะครับมาแล้วใครรอแนวทางของอาจารย์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับหลักสิบบนงวดที่สามสิบเจ็ด ขออนุญาตขยายนะครับ แล้วก็หลักหน่วยบนงวดที่สี่สิบเอ็ด งวดประจำวันที่สิบหกทับสี่ จัดไปครับทุกท่านหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็จับเข้าคู่ ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดรัชนกนะครับ อาจารย์มีแนวทางหน่วยล่างแบบขี้คู่งวดนี้เป็นคู่แน่นอนสูตรใหม่จากสมองเราจ้า แนวทางที่อาจารย์ให้มาครับอยู่ด้านล่างสุด สูตรของอาจารย์ทำได้แปดศูนย์สอง แปดศูนย์สอง แนวทางหน่วยล่างแบบขี้คู่นะครับ จะมาไหมรอลุ้นกัน ต่อมาครับผักมาขอไปครับปักเทียนชัย ปักเทียนชัยงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับของอาจารย์ไม่มีหนึ่งกับศูนย์ งวดใหม่ครับสูตรของอาจารย์ทำได้ศูนย์ สาม ห้า แปด เก้า ศูนย์ สาม ห้า แปด เก้า ดึงตัวเด่นครับสาม ห้า แปด สาม ห้า แปด ตามนี้ครับปักเทียนชัย ใบนี้จะเป็นแนวทางหนูน้ำสมายครับหนูน้ำสมายรูปแบบนี้ไม่ได้ลงให้นานนะครับไม่เจอเนาะ งวดนี้เจอก็นำมาฝากคุณผู้ชมสถิติอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาครับ อาจารย์ให้แนวทางทาง ทางเลขเด่นสิบหน่วยล่างนะครับคุณผู้ชมทางเลขเด่นสิบล่าง เลขเด่นสามตัวของอาจารย์งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุดครับ สูตรของอาจารย์ทำได้แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่งชอบก็รับไปพิจารณาดูถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับ ผมเคยลงให้นานแล้วนะครับแต่ก่อนเข้าดีนะครับติดต่อกันหลายงวดเลยเนาะ ต่อมาครับชุ้มกอกิตติครับคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลักสิบของอาจารย์มีหนึ่งนะครับ แต่ว่าหลักหน่วยของอาจารย์ไม่มีศูนย์ งวดใหม่ก็ใบนี้ครับอาจารย์ให้มาแล้วมีเลขชุดมาเป็นแนวทางด้วยนะครับ สถิติไล่เรียงกันดูได้ครับทุกท่าน หลักสิบของอาจารย์ก็มีสี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สอง แล้วก็หลักหน่วยครับหนึ่ง สาม สี่ เก้า หนึ่ง สาม สี่ เก้า ชุดสรุปของอาจารย์ครับแปด ห้า สอง หนึ่ง ห้า สามแล้วก็เจ็ด หนึ่ง มาแล้วนะครับใครรอแนวทางของอาจารย์ ต่อมาครับเป็นแนวทางของแอดนาฟาดบนชุดเดียวทุกท่านฟาดบนชุดเดียว เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ดแต่เล่นสองตัวก็เก้า สาม สาม เจ็ดแล้วก็เจ็ด เก้า จัดไปครับ เอฟ ซี ของแอดนา แอดนาชุดแบบนี้งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์หลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ต่อมาครับพิชิตชัยครับทุกท่านพิชิตชัยเลขเด่นของอาจารย์ก็สองสี่ด้านบนนะครับข้างล่างก็ห้าเจ็ดเก้า เลขชุดก็อยู่ด้านล่างถัดลงมาตรงนี้เลยครับทุกท่าน ใครรอแนวทางของพิชิตชัยมารับไปนะครับสิบหกเมษายนเลขเด่นสองกลุ่มครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด็กเซียน ให้เลขนะครับอาจารย์เปลี่ยนชื่อเป็นเด็กเซียนโคราชคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาผมลงให้งวดแรกหลุดไปนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงเนาะของอาจารย์มี มีแปดสองนะครับแต่ว่าสองตัวบนหนึ่งแปดเนาะคุณผู้ชม งวดใหม่ใบนี้ครับสิบหกทับสี่ เลขวินเลขพวงครับของอาจารย์หกเจ็ดแปดสอง เลขชุดสองตัวของอาจารย์ก็หกเจ็ดหกแปดหกสองเจ็ดแปดเจ็ดสองแล้วก็แปดสอง ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับหกเจ็ดแปดหกเจ็ดสองเจ็ดแปดสองแปดสองหก จัดไปครับใครรอแนวทางของเด็กเซียนให้เลข หรือว่าเด็กเซียนโคราช ต่อมาครับเลขลับเฉพาะสายทหารสิบหกเมษายนครับใบนี้อาจารย์ให้แนวทางวิ่งสามตัวเดียว เลขชุดสามตัวก็สี่สามหนึ่ง สี่แปดสาม สองตัวก็สองสาม สามหนึ่ง สามเจ็ดแล้วก็แปดสามครับ งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดอาจารย์ให้วิ่งเก้านะครับคุณผู้ชมเลขชุดก็น่าจะหลุดนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาครับใครรอแนวทางสไตล์อจเก้ามาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีหนึ่งหกหนึ่งแปดที่เข้านะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างตรงนี้สิบหกเมษายน หกห้างวดที่สี่ครับสูตรใหม่คุณผู้ชมจัดไปครับมาแล้ว มารับไปครับสไตล์อจเก้า แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับจะอัปเดตแนวทางของอาจารย์ท่านนี้สักนิดหนึ่ง งวดที่ผ่านมาผมได้มาจริงๆครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับของอาจารย์มีหนึ่งหกแปด ผมลงให้งวดใหม่ ใบแรกก็คือใบนี้นะครับปรากฏว่า เป็นของปลอมครับทุกท่านใบฝั่งทางซ้ายนะครับ ผมได้มาใหม่อีกใบหนึ่งก็คือใบฝั่งทางขวาครับ สิบหกทับสี่ สองพันยี่สิบสอง ใบนี้สามกับศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลขชุดสามตัวอยู่ด้านล่างตรงนี้รวมทั้งหมดก็ประมาณสิบสองชุด ชอบชุดไหนก็จัดไปครับอัปเดตแนวทางของอาจารย์ท่านนี้นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน มารับข้อมูล ชุดสองตัวของอาจารย์ไปด้วยนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เอาข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ไปเนาะใบนี้เป็นข้อมูลชุดสองตัวครับ อาจารย์บอกว่า เป็นงวดที่เจ็ดนะครับคุณผู้ชม แนวทางชุดสองตัวของอาจารย์ตามนี้ครับด้านบนครับมีโอกาสมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า แล้วก็ สาม ห้า โอกาสมา เก้าสิบ ครับก็มี สอง สาม สอง ห้า สอง หนึ่ง แล้วก็ สอง ศูนย์ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ